สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขานางบวชจังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณวัด เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ บริเวณด้านพระแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่นะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเขานางบวชนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นเขาไปท่านก็มาสักการะบูชากราบไหว้พระกันตรงนี้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าท่านสะดวกแล้วอยากจะทำบุญถวายสังฆทานก็ทางด้านตรงนี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมทางด้านอื่นต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเขานางบวชแล้วนะครับท่านมีความประสงค์อยากจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับเพื่อเป็นการสร้างสรรค์แนวพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปก็ขอเชิญเลยนะครับมาทางด้านนี้นะครับ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธากันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมสถานที่ต่อไปเลยนะครับอาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านขึ้นเขากันแล้วนะครับ ในขณะนี้อาจารย์หญิงก็คอยกำลังจะขึ้นเขากันแล้วนะครับ
ช่วงนี้ขึ้นเขากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านขึ้นไปบนเขานะครับ ส่วนทางขึ้นเขานี้ก็มีองค์พญานาคนะครับเจ็ดเศียรนะครับอยู่สองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งทอดหางยาวเหยียดขึ้นไปบนยอดเขานะครับสวยงามมากเลยครับ เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับ ส่วนผมอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยายให้ตลอดรายการเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านขึ้นมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ทุกท่านชมกันให้จบคลิปนะครับ ถ้าถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของยอดเขาแล้วนะครับ จากบันไดสองร้อยกว่าขั้นนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมและ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาแห่งนี้นะครับ นี่คือบนยอดเขานะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นโพเงินโพทองนะครับ เป็นต้นโพนะครับ สำหรับขุนเขาแห่งนี้ก็มีพรหมเทพเทวดารักษาอยู่อย่างมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดมีความสนใจถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาร่วมบุญกับทางวัดเขานั่งบวชกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่ที่บนยอดเขานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านไปนมัสการครับสักการะบูชาเจ้าแม่อรพิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเยี่ยมชมให้ทั่วสถานที่นะครับ รับรองว่าท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่คืออาณาเขตบริเวณของบนยอดเขานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปบนวิหารกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชม ถ้ำปู่พญานาคราชกันด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าแม่อรพิมแล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีความเดือดร้อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ไม่ดีชีวิตไม่ดีครอบครัวไม่ดีนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ หากว่าถ้าท่านมีความศรัทธาและมีความเชื่อก็ขอเชิญนะครับ ให้ท่านมาสักการะบูชากราบไหว้และเป็นการบนบานศาลกล่าวกับแม่อรพิมนะครับ และแม่อุมาธิกาเทวีนะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ แม่อรพิมแล้วนะครับ และแม่อุมาธิกาเทวีนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านมีความศรัทธาและอยากจะขอแนะนำให้กับท่านนะครับ เดินทางมาที่วัดเขานางบวชนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาสักการะบูชาและเพื่อเป็นการบนบานศาลกล่าวและมาขอกับแม่นะครับ ท่านจะได้ประทานพรให้ประสบความสำเร็จ จากการเจ็บป่วยหรือโชคลาภนานาประการนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชาแม่เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการขอพรนะครับเพื่อให้กับทุกท่าน สาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมจะได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมกันนะครับที่นี่นะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือใบเซียมซีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่บริเวณถ้ำนะครับ อ่ะช่วงนี้ไปกันเลยนะครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณทางลงไปในถ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณถ้ำกันนะครับ
สำหรับครับ
ไปเยี่ยมชมบริเวณถ้ำพ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์กันนะครับอ่ะช่วงนี้ไปกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านลงไปเยี่ยมชมบริเวณในถ้ำกันนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้เป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับบนยอดเขาแห่งนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบธรรมชาติก็ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดเขานางบวชเลยนะครับ มาเยี่ยมชมสถานที่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมในถ้ำกันนะครับ ซึ่งเป็นปากถ้ำเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้ำแห่งนี้ก็ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากและมีอาถรรพ์นะครับปัจจุบันนี้ปากถ้ำปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ปากถ้ำนะครับ ไปดูถึงความศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือทางที่เราจะลงไปที่ปากถ้ำกันนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณถ้ำพ่อปู่โสมเฝ้าทรัพย์แล้วนะครับ และก็พร้อมทั้งยังมีแม่อรพิมนะครับ ที่ สิงสถิตอยู่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องขออนุญาตกับ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาและพร้อมทั้งปู่โสมเฝ้าทรัพย์และเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพื่อเป็นการขอเยี่ยมชมกันก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณปากถ้ำแล้วนะครับ สำหรับญาติธรรมที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ พิจารณาให้ดีนะครับเดี๋ยวเห็นอาจารย์หญิงจะกลายเป็นเจ้าแม่ไปซะนะครับ นี่คือถ้ำของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์แห่งหุนเขาแห่งนี้นะครับ นี่คือปากถ้ำเก่านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก้อนหินขนาดใหญ่ๆลงมาปิดไปหมดแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับมากเลยนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาบนบานศาลกล่าวมาสักการะบูชานะครับเท่าที่ทราบมาก็คือมีความสำเร็จอย่างมากมายประสบความสำเร็จอย่างเยอะเลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้ เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นต่อไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านขึ้นไปสู่บริเวณวิหารบนยอดเขากันแล้วนะครับ สำหรับวัดเขานางบวชนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญก็มากันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันทุกวันกับสถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณวิหารบนยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ จากทางวัดเขานางบวชนี้ก็จะมีการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์นะครับ มณฑปหลังนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งมีพระพุทธรูปเก่าแก่เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ ซึ่งทางวัดก็จะมีการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์มณฑปหลังนี้ใหม่นะครับจึงเพื่อเป็นการบอกบุญและขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อบริจาคทรัพย์เพื่อปฏิสังขรณ์ให้เป็นวัตถุถาวรในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่และบริเวณวัดเขานางบวชนี้เป็นที่จุใจแล้วนะครับได้รับบุญกันเต็มๆเลย เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันไปนะครับ สำหรับในมณฑปแห่งนี้ก็จะมีการบูรณะซ่อมแซมและปฏิสังขรณ์ในโอกาสต่อไปนะครับเพื่อเป็นการบอกบุญให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ มาร่วมกันปฏิสังขรณ์นะครับ วัดวารามจะได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปในภายหน้านะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วอาจารย์หญิงก็ต้องอำลาพาจากจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ
ช่วงนี้ต้องอำลาพาจากกันก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ